สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS เล่าข่าวการเมือง เซียนเหยียบเมฆ นาทีนี้ต่อให้เอาช้างมาฉุดก็คงหยุดไม่อยู่ กระแสเปรี้ยงปร้างของอุ๊งอิ๊ง นางสาวแพทองธาร ชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย แรงจัดจ้านจากโพลทุกสำนัก ทำท่านำโด่งม้วนเดียวจบ ทั้งตัวแคนดิเดตนายก สสเขตและสสบัญชีรายชื่อ แต้มไหลเข้าเป็นกอบเป็นกำเพราะชาวบ้านกำลังผะอืดผะอมผลงาน 8 ปีบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี พาเศรษฐกิจประเทศดิ่งเหวลงเรื่อยๆ กระแสคนเบื่อลุงเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เพื่อไทยก็พลอยได้อานิสงส์ช้อนคะแนนเก็บตกไปเต็มกระบุง ยิ่งเที่ยวนี้ได้กลับมาสู่กติกาถนัดบัตรเลือกตั้ง2ใบ ลูกทีมคนแดนไกลแอบลูบปากหวานหมู ได้สสเพิ่มทวีคูณทบต้นทบดอกจากสสเขตและสสบัญชีรายชื่อ ไม่ต้องมานั่งเก๊กซิมติดกับดักระบบสสพึงมี เหมือนตอนเลือกตั้งปี 2562 ที่โดนกดคะแนนหายไปบานตะเกียง เพราะกฎเหล็กได้สสเขตมากพอแล้วไม่มีสิทธิ์ได้สสระบบปาร์ตี้ลิสต์เพิ่ม แต้มต่อไหลเข้าทางทุกอย่าง ประตูอำนาจเปิดทางอาซารอกลับประทวงความยิ่งใหญ่เป็นรัฐบาลรอบหน้า ช่วงนี้หัวกระไดพรรคก็เลยไม่แห้ง กินเย้ายวนเหมือนวัยรุ่นแตกเนื้อสาว แม้กระทั่งรุ่นใหญ่ที่เคยหอบผ้าผ่อนหนีไปอยู่กับพรรคคู่แข่งอย่าง นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจและนายสมศักดิ์เทพสุทิน แกนนำกลุ่มสามมิตรยังต้องทิ้งพรรคพลังประชารัฐกลับมาตายรัง ขอกินน้ำพริกถ้วยเก่า เพราะกติกาเลือกตั้งใหม่เข้าทางพรรคเพื่อไทย ดึงดูดขาใหญ่บ้านใหญ่มารุมมาตุ้มกันอุตรุด ระดับปรมาจารย์ที่คลุกฝุ่นการเมืองมากว่า 40 ปีอย่างสมศักดิ์ที่ขึ้นชื่อความแม่นยำอย่างรู้ฟ้าดินอากาศระดับน้องๆขงเบ้งไม่เคยแทงหวยพลาดในการเลือกฝั่งได้เป็นรัฐบาล เซียนเหยียบยอดเมฆคำนวณทิศทางลมแล้ว ยอมเสียฟอร์มเจ้าพ่อสุโขทัยพลิกลิ้นจากที่เคยพูดรัฐธรรมนูญฉบับนี้ดีไซน์มาเพื่อพวกเรา กลับมาสยบพรรคเพื่อไทยที่กระแสดีวันดีคืน แม้จะต้องบากหน้าทนฟังเสียงค่อนขอดปรามาสก็ต้องอดทน เพื่อรักษาสถิติสวยหรูไม่เคยตกกระบวนการเป็นรัฐบาล เพราะเชื่อเพื่อไทยแบเบอร์ นอนเกาะสะดือรอเป็นรัฐบาลแน่ รุ่นใหญ่ลูกเขี้ยวสูงจะตัดสินใจรุกฆาตเรื่องใด ก็ต้องมั่นใจเกินล้านเปอร์เซ็นต์ เขี้ยวหรือไม่เขี้ยวแค่ไหนให้ดูตัวอย่างตอนล้มโต๊ะสูตรหาร 500 คำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์ ที่เป็นพรายกระซิบกรอกหู “บิ๊กป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายก หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ให้รุมทำแท้งกฎหมายลูกร่วมด้วยช่วยกัน จับมือพรรคเพื่อไทยคว่ำร่างพรบเลือกตั้งสสให้พิจารณาเสร็จ ไม่ทันเส้นตาย 180 วัน ชุบชีวิตสูตรหาร 100 ที่ถูกโบกปูนฝังไปแล้วให้กลับมาแจ้งเกิดใหม่ แต่สุดท้ายสูตรหาร 100 ดันทะลึ่งไปเข้าทางพรรคเพื่อไทยแค่พรรคเดียว แทบไม่เกิดประโยชน์กับพรรคพลังประชารัฐ และที่ร้ายยิ่งกว่า คู่หูพายกระซิบ สมศักดิ์สุริยะ กลับลำ 180 องศา ย้ายมาซบฝั่งเพื่อไทยดื้อๆซะงั้น ถ้าไม่เคี่ยวจริงจะสับขาหลอก “บิ๊กป้อม ไม่ได้นะโยม ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ